พระยาราชสุภาวดีเห็นว่าเมืองพานพร้าวเมืองปะโคและเมืองเวียงคุกที่ตั้งอยู่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงเห็นควรรวมเป็นเมืองใหญ่มาควบคุมดูแลเมืองที่อยู่ฝั่งซ้ายเพราะยังกระด้างกระเดื่องต่อสยามอยู่ จึงขอพระราชทานตั้งให้ท้าวสุวธรรมมาบุตรอัคฮาดเมืองยโสธรหลานเจ้าพระวิชัยราชสุริยวงศ์ขัตติยราชเจ้านครจำปาสักเชื้อสายเจ้าพระตาเจ้าพระวรราชภักดีเป็นเจ้าเมืองเพราะมีความดีความชอบมากครั้งปราบเวียงจันทร์กับเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเป็นหน่วยโสทิมหรือหน่วยกล้าตายเข้าโจมตีเวียงจันทร์อย่างกล้าหาญโดยพระยาราชสุภาวดีให้ท้าวสุวหาพื้นที่ตั้งเมืองเอง ท้าวสุวเห็นว่าบริเวณบ้านไผ่มีชัยภูมิเหมาะจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านไผ่ขึ้นเป็นเมืองหนองคายตั้งให้ท้าวสุวธรรมมาเป็นพระประทุมเทวาภิบาลถือเอาดอกบัวในหนองคายมาเป็นสิริมงคล